รวยหน้ารวยหลังปานงูลอยน้ำแล้วบัดเนี่ย โอ้ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันแล้วก็หาเลาะหาเล็ม สวัสดีพี่น้องนำเด้อ
สวัสดีครับ
เออ สวัสดีครับ จะไปไสเนี่ย
ไปลาว
โอ้ย ไปลาวจั่งใด บ่ไปลาวบ่
ไม่ไปลาวครับ ไปลาวให้เดียวครับ
นั่นที่ปีหนครับ บ่ได้หาเลาะหาเล็ม วันนี้มาในโหมดทำงานอยู่แล้วครับ แต่ว่าทำงานมื้อนี้อาการหนักเลยนะครับเด้อ รถติด น้ำก็ท่วม พุ้นละ ปลายทาง สปป.ลาว สะหวันนะเขต ข้ามด่านมุกดาหารครับ โอ้ย สภาพท้องถนนฝนก็ตก ฟ้าก็ฮ้อง ถือของเลยงัว โอ้ พี่น้องเอ้ย สภาพท้องถนน อันนี้ทางเลี่ยงไอ้น้ำท่วมครับ น้ำท่วมไอ้อำเภอชวี ตอนนี้ผมจะมุ่งหน้าไปอำเภอพะโต๊ะ จังหวัดระนอง อ้อมแผ่นดินไปเลย เอาตามกันไปเรื่อยๆ ครับ อ๋อ ถนนปิด เหลือเลนเดียวครับพี่น้อง แล่น โอ้ ทางสุดแม่ง โอ้ย ฝั่งขวาก็สุดมากเว้ย สลอดสแล สมอใช่ไหม อ๋อ มีอย่างอีก เบิ่งสภาพท้องถนนพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตก โอ้ ลำบากเลย น้ำท่วมเส้นหลักครับ มาเส้นรอง มาเส้นเลี่ยง พามาเอาบรรยากาศนำครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมีแต่ป่าแต่เขาแต่ดง ท้องถนน คลิปหาเล็ม หาอยู่หากินบ่ได้ลงแล้ว คาแล่นแต่งานครับพี่น้องเอ้ย สภาพเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง อาจจะสั่นแหน่หน่อยนึงนะครับเด้อ มือจับบ่แข็งแรงปานใดนะครับ ชัดแน่บ่ชัดแน่ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตก สภาพอากาศบ่เป็นใจปานใด ต้นทางมาเลเซียเพิ่นว่าปลายทางสะหวันนะเขตพู้นแหล้ว คักบ่ แล่นกันแบบหูลับตับไหม้ไปเลย <laughs> ขับรถนี่เป็นจั่งใด เส้นทางขึ้นเขาขึ้นเขาครับพี่น้อง เขาขวางหน้าอยู่พู้นน่ะ ฝนดีคัก โอ้ย ตกเบิดมื้อเบิดคืน อ๋อ ฮอดสี่เลนแล้วบัดนี้ อ๋อ ดันเนินเข้าไป เอา เอา ลงเขาแล้ว ลงเขาแล้ว รถใส่เกียร์ต่ำเพิ่นว่า <coughs> ฝนก็ตกๆ ซะแล้วพี่น้องเอ้ย กล้าลงแฮงดอก โอ้ย น้ำ น้ำอยู่เทิงเขาพี่น้อง เห็นบ่อยู่ฝั่งซ้ายมือครับพี่น้อง โอ้ย น้ำอยู่เทิง ขนาดที่อยู่เทิงเขาเลยนี่ ยังท่วมปานนี้แหม ย้อนพวกอยู่ข้างล่างเนาะ รถเทิงสันเขาดีตัวนี้ อ้าว เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เขาเหนือ เขาใต้ เขาอีสาน เขาใดคักกว่ากัน อ้าว ดันกันอีก โอ้ย ทะเลหมอกก็มีนะครับ อยู่สันเขา อยู่หัวเขาพุ้นน่ะ โอ้ย ทางลงสั้นทีหนึ่งยังไงนะ โอ้ ม่วนคักบัดนี้ ดันเขาขึ้นๆ ลงๆ นี่บัดนี้ เส้นทางคันหอด อันตรายนะครับ ฝนก็ตกนี่ โอ้ชินทางนี่ระวัดระวังเอาเนี่ยครับเด้อ ถ้ายังกับผมนี่แหละ เที่ยวแรกในการมาเส้นทางนี้ สำรวจมาสำรวจ เส้นทาง
Okay.
บ่มากเอาบ่ได้ เส้นหลัก 41 เส้น41สายเอเชียก็ไปบ่ได้ น้ำท่วมอำเภอสวี ต้องอ้อมครับพี่น้องอ้อม เส้นทางมาอย่างเดียว โอ้พี่น้องเอ้ย ออกจากหลังสวน มาฮอดณเวลานี้ใช้เวลาไป2 ชั่วโมงแล้วครับบ่ทันฮอดละนองอยู่แม่ แล้วก็วกหน้าวกหลังวกหน้าวกหลังอยู่เนี่ยโอ้ยซ้ายขวาซ้ายขวาขึ้นเขาลงเขา ใช้เวลา2 ชั่วโมงมันฮอดละนองอยู่ บรรยากาศ ตกเบิดมืออีดีว่ะ ระนองอีก43 กิโลเพิ่นว่า นี่แต่เขากับเขา <coughs> ตอน พ่อแม่พี่น้องที่เบิ่งคลิปนี่เขาจะบนหากแตกออก <laughs> เลี้ยวกันเลยนะ หากแตกมันห่าง ที่ผ้าเรียนนี่ก็เลี้ยวก็ได้เนาะ นี่พี่น้องเอ้ยเลี้ยว โค้งซ้ายโค้งขวาโค้งซ้ายโค้งขวาอยู่นี่บ่ไปใส่มาใส่อยู่เนี่ย โอ้ย
ครับที่ว่าไปเมื่อคืนนะ
เนี่ยลูก
ที่ว่าไป ดูข่าวเมื่อคืนนะ
ครับ
ต้องลงน้ำมนต์สวยมากเลยนะ
เอาดันขึ้นไป เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเกียร์นี่ วนหน้าวนหลังอยู่เนี่ย
ระวังวิ่งเลื่อนไป
เอาเดี๋ยวเอาพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเบิ่งไปกันเรื่อยๆนะครับเนาะ เอาละจนฮอดสะหวันนะเขตพุ่นละ
Okay.
เอาครับพี่น้อง ในช่วงเวลานี้ก็
หลัง
เป็นเวลา 15:30 น.คนแล้ว มันจะเลยแล้วน้องมาหน่อยเดียวครับ มาก็ยังมาพอทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอีกคือเก่าโอ้ยละม่วนกันเขาลงเขาอีก วิ่งเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลมแล้วตอนเนี้ย โอ้พี่น้องเอ้ย แล้วก็หมุนไปปันมาข้างมาเนี่ยเอ้า ไปเล่นเอาไหมแล้วก็ปันไอ้เล่น
เขาวงกต
แล้วก็ งูแล้วก็ปันเล่นงูกินหางมาเนี่ย แล้วก็ปันงูกินหางครับพี่น้องเอ้ยรวยนารวยหลังปันงูลอยน้ำแล้วเนี่ย โอ้ย อันนี้เขาก็กำลังสิมุ่งหน้าชุมพร
หัวแล้วได้แบบนี้
หัวเวียนจังไหน แล้วก็ปานงูลอยน้ำเนาะ ไอ้บ่ว่าแต่ คนเบิ่งสิเวียนหัวคนขับเวียนครับตอนเนี้ย กินเขาอิ่มๆยันเดี๋ยวซัดออกทางเก่าอยู่ บรรยากาศครับบรรยากาศฝน เศร้าเล่นเนี่ยเป็นหน่อยนึงแล้ว บรรยากาศ ริมทางป่าไม้ ป่าไม้ภูเขาลำเนาไพร โอ้นึงพ่อน้ำตกน้ำโอ้ยไทยบ่ท่านพี่น้องเอ้ยเสียดายเด้อ เอายังล่ะ เวลาเกินหลุด GPS ก่อน เรียบร้อยเงียบแล้ว โอ้ ลงแห้งก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ลงแห้งเนี่ยนี่งุ่มหอยอยู่ข้างทางเลยเนี่ย นะ
ข้าว
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆครับ ตอนนี้เป็นเวลา ใกล้จะ3 โมงแล้วครับ <laughs> เปลี่ยนแม่บ้านครับแม่บ้าน
สวัสดีจ้า
เปลี่ยนไปบ้านครับอยู่สีคิ้วครับ ตอนนี้ฮอด พุทไธสง เดินทางข้ามมื้อข้ามเว็นเลยครับบัดนี้ เอาเดี๋ยวเบิ่งกันไปเรื่อยพุ่นละจบจนฮอดสวรรค์ จนฮอดสวรรค์ชั้นฟ้านำกันครับ <laughs> สะหวันนะเขต เมื่อวานบรรยากาศทางภาคใต้เนาะ เอายามมื้อเช้ามื้อนี้ก็มาเป็นบรรยากาศทางภาคอีสานเราครับ ภาคอีสาน นั่นแหล้ว เป็นบรรยากาศ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันนำแหน่ครับ มีแล้วครับ อยู่ข้างนอกทางนี่ล่ะ ให้ว่าอีสานเศร้าสาวเอ้ยอย่าได้ว่า พิณแคนดังจนจน บรรยากาศอากาศเย็นนะครับข้างนอก บรรยากาศข้างนอกยามมื้อเช้าๆอากาศเริ่มหนาวแล้วทางอีสานเรา เอาครับพี่น้อง จอดพักรถอยู่ปั๊มปตท. ปั๊มปตท.พุทไธสงครับ พุทไธสงของโคราชเราครับ อีก เส้นทางเหลืออีก โอ้ยาวไกลอยู่ครับซั่วสิฮอดบ่ายสองบ่ายสามพู้นล่ะข้ามมื้อข้ามเว็นเลย นี่แหละครับมาครับ คู่หู ดูโอ คันเก่าคันเดิม อ่ะเบิ่งกันไปครับ บรรยากาศลมเย็นว้อยว้อยโอ้เย็นสบายดีครับเลยครับ อากาศช่วงเช้า อ่ะตามกันไปเบิ่งครับพี่น้อง เส้นทาง พี่น้องฮอดอำเภอกุดชุม พี่เอา <laughs> ไม่แห่ยัง พักรถพักรถเที่ยง20ล่ะ เที่ยง20นาที บ่ทันฮอด บ่ทันฮอดจุดหมายปลายทางอยู่ พาลูกพี่มา เอาลูกพี่มาเที่ยวเบิ่งปลา ไปเบิ่งกัน เบิ่งปลาลูกพี่มาเบิ่งปลาลูกพี่พู้นปลาใหญ่พู้นน่ะ เห็นบ่
ปลา ไอ้ที่เราดู
ไส
ที่ว่ายน้ำไป
โอ้ย ปลาตัวใหญ่บ่ ใหญ่โอ้ยเอาอีกบ่ เอ๊ะ <laughs> เห็นกังหัน เห็นกังหันหน่อย พาลูกพี่มา เล่นกับคิงคองไปพี่ปะ ไปเดินทางต่อครับบัดเนี่ย ไปหารถใส่รถอยู่ใส่บัดเนี่ย โอ้รถจอดอยู่ครับพี่น้อง ไป เดินทางกันต่อบัดเนี่ย ครับพี่น้องผม มาฮอดหน้าด่านมุกดาหารครับ ไปจอบพาสปอร์ตมาเรียบร้อยคนละครับหมอจอบ เดี๋ยวเฮา ย่างไปเอารถ ข้ามด่านไปลาวครับบัดเนี่ย ไปเดี๋ยวข้ามลาวผมกันครับ อ๋อครับพี่น้องผม ตอนนี้เฮา ขับรถเข้ามาแล้ว กำลัง สิข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาว2อ่ะเดี๋ยวเบิ่งนำกันเลยนะครับข้ามไปนำกัน ขึ้นสะพานแล้วครับขึ้นสะพานแล้ว เห็นศาล พญานาควะครับ นี่ละตำนานครับตำนาน ครับ แม่น้ำโขงแม่น้ำโขง ไปฟังเล่ายกตู้ให้รถเวียดนามถือว่าจบภารกิจครับ ของงานเที่ยวนี้ ของงานขานี่ไหมพอพิษ <laughs> เดี๋ยวก็รอรับงาน กับกทมอีกบ่รู้ว่ามื้อใดครับเนี่ยรถ ไทยเฮา โอเคครับเดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่ลานยกตู้นะครับเนาะ เอาเดี๋ยวค่อยตามไปเบิ่งกันอีกทีนึงครับเอาละลานยกตู้เดี๋ยวเจอกันครับเอาครับพี่น้อง เข้ามาในฮอดประเทศลาวแล้วครับ ฮอดสะหวันนะเขตแล้ว ฝั่งทางนี้เขาสิแล่นเลนขวานะครับเด้อ อย่าไปหลงแล่นเลนซ้ายแล้วสวนเลนก็บวกกันเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> เคยบ่เคยมากอ่ะ สังเกตแล้วนะครับเด้อ ฝั่งทางลาวเขาสิแล่นเลนขวา ต่างจากไทยเฮา ใกล้ฮอดลานแล้วครับเนี่ย ลานอยู่ข้างหน้าเลยครับ ลานยกตู้ นะครับที่รถเทรลเลอร์ลังออกมาเนี่ยครับ โอเคครับ เดี๋ยวจั่งไปเจอกันตอนยกตู้ครับ เอาครับพี่น้อง มาฮอดลานยกตู้แล้วครับ นี่ลานยกตู้ แต่ว่าผมบ่ทันได้ยกตู้ดอก ว่ารอรถเวียดอยู่ครับ นั่นอีกคันหนึ่งที่มานำกันครับ รถท็อปกำลังจะทำการยกตู้ให้รถเวียดนามครับ ครับพี่น้อง รถท็อปทำการยกแล้วครับ นี่แหละครับ งานประจำที่ผมเฮ็ด ที่ผมทำอยู่ทุกวันเนี่ย เฮ็ดอยู่คุมื้อนี่ก็นี่แหละ <laughs> กิจวัตรประจำวัน เอาของหนักมาส่งให้รถต่างประเทศ ยกตู้เลยครับ เอาของมาก็คือเป็นการเปลี่ยนตู้ไปเลย เอาตู้หนักมาเปลี่ยนกับตู้หนัก เขาว่า อ้าว รถไทยออก รถไทยออก <laughs> รถเวียดเข้ามาครับอันเนี้ย ยกให้รถเวียดแล้วครับนะ นี่นะครับ รถเวียด หัวยาวๆ เนี่ยแหละ คือยังทรานส์ฟอร์เมอร์นี่แหละ <laughs> ยกให้รถเวียดนะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าเบิ่งของผมอีกทีหนึ่ง แล้วก็จบคลิปเลยครับ ครับพี่น้องผม รถผมยกเลยครับเนี่ย เดี๋ยวยกให้รถเวียดนามเนาะ เดี๋ยว ยกแล้วครับ ยกแล้ว เปลี่ยนยกตู้ให้รถเวียดเรียบร้อยแล้วครับ จบ เสร็จสิ้นภารกิจครับวันนี้ อ้าวครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบภารกิจไปแล้วครับ ในการมาสะหวันนะเขต ระยะทางอันยาวไกล สิ้นสุด 2 มื้อ 2 คืน เอ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ มาในโหมดทำงานคือเก่า บ่ได้พาไปหาเลาะหาเล็ม พามาทำงานนี่ล่ะ มาขี่รถเลาะเล่น เบิ่งบรรยากาศชิวๆ นำข้างทางไป เอ้า พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ฝากนำแหน่นะครับเด้อ ฝากช่องนำแหน่ โดนๆ ได้ลงเทื่อ บ่จักสิหาหยังดอกให้ลง คาแล่นแต่รถอยู่เนี่ย เอ้า พ้อกันคลิปหน้า สิพาไปจั่งใดก็จั่งว่ากันอีกทีหนึ่งครับ ฝากกดไลค์กดแชร์มานะครับเด้อ ถืกใจก็ฝากกระดิ่งนำ กดติดตามกันไป เอ้า <coughs> พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม ไป ไปไสล่ะ